สวัสดีครับ พบกับผมท็อป อี อาร์ Slow Life นะครับ นี้กับเกม hobo สี่ มา ภาคต่อ hobo สี่ โอ้โห มันสงครามอะไรเนี่ยมาเนี่ย ไป ต่อจากความเดิมที่แล้ว มันนอนหลับในป่า ก็ยังโดนปืนฟาดหัว เอ้ย กูจะมาจับมึง มึงมาจับกูเหรอ มึงมาจับกูได้ง่ายๆได้ไง อือหือลูกตา โอ้โห ประหารวะ โอ้โห โอ้โห ปืน โอ้โห มีระเบิดด้วย เล่นรถมันก่อน เยี่ยว โดน ระเบิด รอบพวกกันเอง โอ้โห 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 โคตรโหดพังนี้ โอ้โห เถื่อนจริง โอ้โห มีทั้งมีดทั้งปืน หลบระเบิด หลบระเบิด อ้าว อืม เยี่ยวใส่รถ คนที่อะไรเยี่ยวใส่รถ ต่อยรถพังอ่ะ โห เอ ดี เอส เอ ดี เอส โอ้โห โคตรโหด คอหลุดออกไปกระแทก คิดได้ไงวะ เอาเหรอ เอาเหรอ เอา โอ้โห ระเบิดโยน เอา เอาเหรอ เอา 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 เอาเหรอฮะ เอา เอาเหรอ ตด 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 เตะ ตดแล้วเตะ เยี่ยว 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 ปืนลูกซองมา นี่คือปืนลูกซองใหญ่ จับ เดด ออล อะไร จับตาย จับเป็น หรือเปล่า จับ จับยังไง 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 กูเป็นคนอันตรายไปแล้วเนี่ย เดี๋ยว อ่า ปืนนี้ ปืนนี้ มาดิ โอ้ย เฮ้ย เราต้องเคลียร์ ต้องเคลียร์ ต้องเคลียร์ให้หมด ดึนดึนโห ปืน ปืนบาซูก้าผมวะ โอ้โห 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 เล่นปืนอย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยว เคลียร์ก่อน เคลียร์ก่อน อืม นับ โอ้ย ทำไมหมดทีวะ <laughs> ยิงไม่หมด ปืนยิงไม่หมด ปืนยิงไม่หมด <laughs> ปืนยิงไม่หมดเว้ย ปืนกูยิงไม่หมด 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 อ่ะ ปืนกูยิงไม่หมด ไม่ได้โปรนะเนี่ย <laughs> ไม่ได้โปร เอาหมดแล้ว เอ้ย เอ้ย ขี้ ขี้ อืม นี่คือปืนสั้น จุดสองห้อย เดินไปเรื่อยๆ ตามทางที่เขาจะไป ดุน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  เฮ้ยเพื่อน ว่าไงวะ นายจะเป็นลูกเรือของฉันได้ไหม ไม่ตอบ ไม่ตอบ ยิงโหปาขวด ขวดจะมาสู้กับลูกปืน ปืนเหรอ ให้ไปเป็นลูกเรือไม่ยอมไป ต้องกำจัด ว่าไงครับพี่ ม ค้าหรือเสพ อ่ามันโคตรโหดเลย หยุดกูมากอบอดเอ้ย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  ลุง เดี๋ยว อีเอาขวดมาอ้าวอ้าวขวดออกมา เออแล้วก็ต่อยเอามา ได้ออกได้ทีละขวด อืมอืมเย้ S D S ขี้เทอร์โบ ขี้ อีพุ่งแล้วก็ขี้พุ่งแล้วก็ขี้ไปด้วย ท่าแม่ง โยนท่าแม่งสุดยอดจริง ยื้อเยี่ยวไอเด็กนี่ นี่เยี่ยวใส่โอ้โหป้าแม่งสู้อือ อืออือ อือเหม็นไหมเหม็นไหม อืออืออือ อือ อืออือไอเด็กน้อย ไอเด็กน้อยไอเด็กน้อยไอเด็กน้อย ไอหนุ่มออฟฟิศ ไอหนุ่มออฟฟิศอืออืออือ เฮ้ยโอ้โหเครื่องบิน ผ่านมาว่ะ โอ้โหดูปืนมันโอ้โห โอ้โห โอ้โหดูทั้งโอ้โหไม่ไหวแล้วมั้งเงี้ยนะ โอ้ยตำรวจรังแกประชาชนโอ้ย อืมโดนท่าไม่ตาย อืออือกูรอเครื่องบินรอ ยิงไม่โดนว่ะ โอ้โห เออพังไปซะ เฮ้ยปืน เอาเหรอเอาเหรอกูยิงเป็นเหมือนกันนะเว้ย ตายซะ เจ้าจงตายซะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายวะเนี่ยฮะ เบอร์เกอร์ มีจะประกาศจับเรา โอ้ยโอ้โหระเบิดระเบิดอะระเบิดอะระเบิดระเบิดเหรอ ยิงยิงไม่เลี้ยงไม่ไม่เลี้ยงไม่เลี้ยง ว้า ฮ่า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  ตึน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 เฮ้ยยิงใส่รถมันยิงใส่รถมันยิงใส่รถมัน พังพังพังไปซะ เฮ้ยอือฮ่าฮ่าตาย ว้า เราเป็นคนชั่วอะไรขนาดนี้ ผู้หญิงเราก็ไม่เว้น ไม่เว้นแม้สักคนโอ้ทหารทหารหน้าตั้งเหรอหน้าตั้งมาเลยเหรอ หน้าตั้งมาเลยเหรอปืนมาให้เองนะปืนมาให้เองนะ ช่วยไม่ได้ เราเป็นไปกันต่อเลย โหทั้งเครื่องบินโอ้ปืนหมดปืนกูหมด เออเยี่ยวโอ้โหหลุม โอ้ยระเบิดได้อาวุธแล้ว นี่นี่ นี่นี่ไงโอ้โหโอ้โหนี่ไงนี่ไงเฮ้ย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  นี่นี่ยิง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 ไอ้ท่าเหี้ยอะไรเนี่ย S A D เอส เอ ดี โห ทั้งอ้วกทั้งขี้ในเวลาเดียวกัน <laughs> โถ่ ถ้าไว้ตาย อือ อือ โอ้ย ระเบิด เอ้ย มาดิ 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 <laughs> สูตรอะไรวะเมื่อกี้ โห ดูท่ามาครับ นี่ไง เอส เอ ดี ไป โอ้โห โอ้โห วิ่งมาฮะ วิ่งมาหาลูกปืน โอ้โห ระเบิด จอกไม่เอาออก ใครเขาใช้กัน นี่ มันต้องงี้นี่ นี่ นี่ โอ้โห มา โอ้โห เออ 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 ลิ้น จากลิ้นไหม อืม อืม มาได้ เอ็ม พี ห้า มาดิ โอ้โห มาดิ มาดิ ระเบิดกระจอก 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 นี่แน่ นี่แน่ อ่า หน่อยแน่ หน่อยแน่ อ่า เออ เออ โอ้โห ปืนอะไรวะยิงเครื่องบินสองทีพัง <laughs> ตึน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  โอ้โห ชนอะ ชนเหรอ ชนเหรอ สองทีพังจริงอะ นี่ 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 ทั้งอ้วกทั้งขี้ อือ โห อือ อือ ล้วงคออ้วกแหละ จะอ้วก แหละ ไม่ใช่ดีกว่าท่านี้ เดี๋ยวอ้วกตาม <laughs> โอ้โห คนละบอก บาซุก้าคนละบอกเลยมึง โอ้โห ไอ้โห โอ้โห โอ้ย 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 เบา เอาไม้กูหนึ่งบอก ไอ้เยี่ยว เยี่ยว ไอ้กระดอ ไอ้กระดอน้อย ไอ้กระดอน้อย โอ้ย เอาเหรอ เอาเหรอฮะ เอาเหรอ เอาเหรอ โอ้โห ทีเดียวพังอะ ทีเดียวอะ โอ้ หมด โอ้ย โดน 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 โอ้ย โอ้โห ไม่ทันว่ะ ทันว่ะ มันต้องชาร์จ เอ้ย อ้าย ยิงว่ะ เอ้ย โอ้ย ไอ้นี่ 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 โอ้ย ไม่โดนว่ะ ไอ้หมดแล้ว เยี่ยวแม่ง เยี่ยวใส่เครื่องบินพังได้อะ <laughs> ไป ที่รู้ว่าใครแน่ ใครแน่ฮะ สงครามครั้งนี้ สงครามในครั้งนี้ คนบ้าชนะเว้ย อืม หลบ จะรีบไปตัดผม เฮ้ย มา มาดิ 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 อืม มาระเบิด เฮ้ย ระเบิด อ่ะ สปายระเบิด สามลูก จุน โยน โยน โยนแม่งไม่โดนสักคัน เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย โยน โยน เฮ้อเฮ้อ โยน โยน มา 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 ตึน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 โอ้โหรถถังใหญ่ถังใหญ่ถังใหญ่เอ้ยเอ้ยโอ้ยถังใหญ่ว่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยปืนกูเยอะปืนกูก็เยอะอยู่ ปืนกูเยอะอยู่ดีนะกูมีปืนมากูมีปืนมา กูมีปืนมากูมีปืนมาปืนกูหมดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเหี้ย เจอท่านี้ โอ้โหกูใช้ผิดทาง อืมอืม อืมอืมอืม นี่ เฮ้ยเยี่ยวใส่รถถังพังได้อะ <laughs> ก็แค่นี้แหละทหาร นอนสบายใจต่อ เฮ้ยโอ้โห ยู เอฟ โอ นี่มึงอย่าบอกนะมึงจะให้ ไปสู้กับ ต่างดาว ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ